ในเวทีเกาโชเซเรียอิตาลีครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วปีกชาวจอร์เจียของทางนาโปลีอย่างควิชาคาวารัสเคเลียเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยยอดทีมจากเมืองเนเปิลกลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่โดยการคว้าสคูเดโตมาครองในรอบ สามสิบสาม ปีอย่างไรก็ดีแม้ว่าในฤดูกาลนี้ฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวจะไม่ได้ก้าวไปถึงจุดพีคเหมือนซีซั่นที่แล้วแต่มันก็ถือว่าคงอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมพอหากนับตามสถิติปัจจุบันในช่วงต้นเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ คาวารัสเคเลียลงสนามให้กับนาโปลีในลีกไปแล้ว ยี่สิบห้า เกมยิงได้ เก้า ประตูและทำอีก ห้า แอสซิสต์และด้วยฟอร์มที่ยังคงดีแบบนี้ครับมันจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าเริ่มจะมีการพูดคุยในเรื่องการย้ายทีมของคาวารัสเคเลียให้เห็นกันบ้างแล้วพอคนที่ได้ออกมาเปิดใจเรื่องนี้ครับก็คือทางด้านของมานูมาจูเกลีผู้ซึ่งเป็นเอเย่นของควิชาคาวารัสเคเลียเขาได้บอกว่านักเตะในการดูแลของเขาจะย้ายออกจากนาโปลีหากว่ามีสโมสรอื่นยื่นข้อเสนอตามที่ต้นสังกัดนั้นต้องการ แม้ว่ามันจะดูขัดแย้งกับการรายงานก่อนหน้านี้ครับที่ว่ากันว่าฐานะของนาโปลีนั้นอยู่ระหว่างการเจรจาเกี่ยวกับการขยายสัญญาฉบับใหม่ของคาวารัสเคเลียแต่หากมองจากความเป็นจริงและการเปิดเผยจากจูเกลีก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยครับที่ปีกทีมชาติจอร์เจียนั้นจะเลือกย้ายออกจากทีมเลยในช่วงซัมเมอร์นี้หากได้ราคาที่เหมาะสมซึ่งมีการคาดการณ์ครับว่าหลักๆมีถึงสี่สโมสรที่ตามให้ความสนใจในตัวเขาไม่ว่าจะเป็นทั้งเชลซี อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็รวมถึงยอดทีมจากเมืองน้ำหอมอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยเอเย่นของเขาครับได้กล่าวผ่านสื่อในอิตาลีอย่างกาเซตตาเดลโลสปอร์ตว่าในเรื่องอนาคตเรากำลังพูดคุยกับสโมสรเราดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะย้ายหากมีสโมสรอื่นยื่นข้อเสนอตามที่ฝ่ายบริหารนั้นไม่สามารถปฏิเสธได้ผมไม่สามารถพูดเกี่ยวกับจำนวนเงินที่เฉพาะเจาะจงได้นี่คือการประเมินของเดลอเรนติสผมปกป้องสัญญาและงานของควิชาและเชื่อว่าทุกอย่างจะชัดเจนเมื่อถึงช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมมานูมาจูเกลีเอเย่นของควิชาคาวาลัสเคเลียกล่าว และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ